หลังจากทำไปแล้ว1เดือนนะคะ ก็รู้สึกว่าหน้าอกเนี่ยนิ่มมากๆเลยนะคะ คือลองให้เพื่อนๆลองจับดูเพื่อนๆก็บอกว่านี่คือใส่แล้วจริงๆใช่ไหมคือแบบมันเหมือนธรรมชาติมากๆเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยแผลนะคะ คุณหมอเย็บให้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่ารอยแผลเนี่ยก็อยู่ใต้รอยพับพอดีเลยค่ะ คือมองไม่เห็นเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พาคุณภรรยานะครับมาที่โรงพยาบาล W ครับเพื่อที่จะมาอัปเดตความเปลี่ยนแปลง แต่ว่าจะอัปเดตความเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวต้องให้ภรรยาเป็นฝ่ายเล่าให้ฟังนะครับ
สวัสดีค่ะ จีน่าอันนานะคะ ก็วันนี้จีน่ามาอัปเดตผลลัพธ์การเสริมหน้าอกนะคะ จีน่าเนี่ยมีลูก2คนนะคะ ก็มีปัญหาหน้าอกหย่อนคล้อยนะคะ แล้วก็หน้าอกเนี่ย ฟีบลงไปกับน้ำหนักไปด้วย ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ เราอายุเราเนี่ยคือยังน้อยอยู่ แต่เรากลับมีปัญหาแบบนี้ เราก็เลยเข้ามาปรึกษาคุณหมอที่นี่นะคะ จีน่าเนี่ยก็คือน้ำหนักตอนท้องนะคะ น้ำหนักขึ้นเร็วมาก แล้วก็น้ำหนักเนี่ยลดลงมาเร็วมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจีน่าเนี่ยให้นมบุตรเองด้วยนะคะ คุณหมอก็เลยแนะนำให้ศัลยกรรมเสริมหน้าอกค่ะ ศัลยกรรมหน้าอกเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กๆใช่ไหมคะ ก็คือดมยาสลบแล้วก็พอตื่นขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็คือคิดว่าจะเจ็บมากกว่านี้ แต่ว่าคือแบบไม่เจ็บจริงๆค่ะ นี่พูดจริงคือมันไม่เจ็บเลย แล้วก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันที่บ้านได้แบบ คือสามารถกลับไปเลี้ยงลูกได้ กลับไปอุ้มลูกได้ คือแปลกใจมากเลย จีน่าสามารถแบบว่าทำอะไรได้ปกติ แล้วก็ฟื้นตัวเร็วมากๆเลยค่ะ หลังจากทำไปแล้ว1เดือนนะคะ ก็รู้สึกว่าหน้าอกเนี่ยนิ่มมากๆเลยนะคะ คือลองให้เพื่อนๆลองจับดู เพื่อนๆก็บอกว่านี่คือใส่แล้วจริงๆใช่ไหม คือแบบมันเหมือนธรรมชาติมากๆเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยแผลนะคะ คุณหมอเย็บให้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่ารอยแผลเนี่ยก็อยู่ใต้รอยพับพอดีเลยค่ะ คือมองไม่เห็นเลยค่ะ ที่จีน่าตัดสินใจมาทำที่นี่นะคะ เพราะว่าจีน่าเนี่ยมั่นใจในมาตรฐานของโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยมีแพทย์เฉพาะทางนะคะสำหรับแม่ๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาเดียวกับจีน่านะคะ สามารถมาปรึกษาคุณหมอที่นี่ได้เลยนะคะ
สำหรับความรู้สึกของผมหลังจากที่คุณภรรยาเนี่ยเข้ามาเสริมหน้าอกที่นี่แล้วนะครับ เราก็มีความรู้สึกว่าเขามีความสุขมากขึ้น แล้วก็มีความมั่นใจในการแต่งตัวมากขึ้น พอเห็นเขามั่นใจแล้วก็มีความสุขแบบนี้ ก็ทำให้ผมมีความสุขแล้วก็มั่นใจไปกับเขาด้วย ก็รู้สึกแฮปปี้มีความสุขดีมากครับ